แต่เมื่อเสียงส่วนข้างมากยอมรับ เราก็รับหลักเกณฑ์กติกา ของประชาธิปไตย นี่คือความในใจของสี่ภาคและประกาศชัดเจนว่า จะไม่นำกำลังเข้าไปร่วมกับม็อบนะครับในวันพรุ่งนี้อย่างแน่นอนปรบมือให้กับประธานสี่ภาคนะครับ
คำกล่าวของกลุ่มแกนนำสภาเครือข่ายประชาชนอีสาน สภาประชาชน 4 ภาค ได้กล่าวแถลงการต่อหน้าสมาชิกของกลุ่มสอส.ในการแสดงเจตนารมณ์การไม่เข้าร่วมชุมนุมใหญ่ในวันที่ 24 พฤศจิกายน 2555 ซึ่งเป็นการชุมนุมใหญ่ต่อต้านการบริหารประเทศของรัฐบาลชุดปัจจุบัน หัวหน้าแกนนำสภาเครือข่ายประชาชนอีสาน สภาประชาชน 4 ภาค ได้นำกลุ่มต่อต้านการชุมนุมมาเปิดโต๊ะแถลงข่าวหารือในเรื่องของการถูกแอบอ้างว่ากลุ่มสอส.จะนำมวลชนไปร่วมสมทบม็อบที่กรุงเทพมหานครในวันพรุ่งนี้ หลังจากการหารือในที่ประชุม เหล่าแกนนำได้พากลุ่มประชาชนไปยื่นหนังสือแสดงเจตนารมณ์ต่อหน้าท่านผู้ว่าราชการจังหวัดนครราชสีมา ในการแสดงถึงจุดยืนหลักของกลุ่มรักประชาธิปไตย
ประชาชนอีสานสอสสภาประชาชนสี่ภาค เป็นองค์กรที่จัดตั้งขึ้นเพื่อช่วยเหลือเกษตรกรและข้าราชการที่เดือดร้อนเรื่องปัญหาหนี้สินที่ดินทำกินและฟื้นฟูอาชีพ สภาประชาชนสี่ภาคไม่ฝักใฝ่ฝ่ายใดไม่เห็นด้วยกับการชุมนุมที่เป็นต้นเหตุให้เกิดความรุนแรงสภาเครือข่ายประชาชนอีสานสอส สภาประชาชนสี่ภาคเป็นหนึ่งองค์กรที่ไม่เข้าร่วมการชุมนุมในวันที่ 24 พฤศจิกายน 2555 นี้อย่างแน่นอน
ด้านดร.วินัยบัวประดิษฐ์ผู้ว่าราชการจังหวัดนครราชสีมาได้กล่าวขอบคุณกลุ่มประชาชนในการแสดงเจตนารมณ์เช่นนี้ซึ่งจะเป็นการสร้างเสาหลักให้แก่ประชาชนที่รักประชาธิปไตย
ก็ต้องขอขอบคุณทาง สภาประชาชนสี่ภาคและองค์กรต่างๆนะครับที่มายื่นหนังสือแก่ผมแสดงเจตนารมณ์ว่าจะไม่เข้าไป ร่วมชุมนุมในกรุงเทพมหานคร ผมจะนำสิ่งเหล่านี้นะครับรายงานไปที่กระทรวงมหาดไทยและก็รายงานไปที่รัฐบาลเพื่อให้ทราบว่าชาวนครราชสีมานะครับเรารัก ระบอบประชาธิปไตยนะครับเราสนับสนุนนะครับรัฐบาลที่มาจากการเลือกตั้งโดยเฉพาะนะครับรัฐบาลของท่านนายกยิ่งลักษณ์ชินวัตรครับขอขอบคุณครับ
หัวหน้ากลุ่มผู้ชุมนุมนำโดยนายเขื่อนเพชรพลรำได้เคลื่อนกลุ่มประชาชนสอส.มุ่งหน้าไปยังสถานีตำรวจภูธรภาค 3 เพื่อกล่าวแสดงถึงเจตนารมณ์ต่อหน้าพลตำรวจโทเชิดชูเวชผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาค 3 ซึ่งเป็นกำลังหลักในการดูแลความสงบเรียบร้อยตลอดสถานการณ์ที่กำลังจะเกิดขึ้น
นะก็ขอบคุณที่มาให้กำลังใจกับพวกเรานะครับแล้วก็ผมก็ให้คำมั่นสัญญาว่าตำรวจภาค 3 ของเรานะครับ จะต้อง ดำเนินการทุกอย่างเพื่อให้เกิดความสงบสุขแก่พี่น้องประชาชนครับ
พลตำรวจโทเชิดชูเวศผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาค 3 เปิดเผยว่าตำรวจภูธรภาค 3 ได้ทำการส่งกำลังกองร้อยควบคุมฝูงชนไปช่วยภารกิจที่กรุงเทพมหานครและเขตปริมณฑลในครั้งนี้เป็นจำนวนทั้งสิ้น 11 กองร้อย 1,705 นาย ตามที่มีการร้องขอจากส่วนกลาง ซึ่งการเดินทางไปตนได้กำชับให้เจ้าหน้าที่ทุกนายให้ความสำคัญและใช้ความระมัดระวังในการปฏิบัติหน้าที่ให้เป็นไปตามหลักสากลซึ่งจะเป็นที่ยอมรับของบุคคลภายนอกและประชาชนทั่วไป อีกทั้งเพื่อเป็นการรักษาภาพลักษณ์ของตำรวจไทยให้เป็นที่เข้าใจเกี่ยวกับการปฏิบัติหน้าที่อย่างถูกต้องและอยู่ในกรอบของกฎหมายอันจะก่อให้เกิดประโยชน์สูงสุดต่อประเทศชาติ สำหรับสภาเครือข่ายภาคอีสาน สภาประชาชน 4 ภาค เป็นองค์กรที่จัดตั้งขึ้นเพื่อช่วยเหลือเกษตรกรและข้าราชการที่เดือดร้อนในเรื่องปัญหาหนี้สินและที่ทำกินในภาคอีสาน ซึ่งเหล่าแกนนำยังคงแสดงถึงจุดยืนหลักว่ากลุ่มสอส.จะไม่นำมวลชนเข้าร่วมการชุมนุมใหญ่ต่อต้านรัฐบาลในวันพรุ่งนี้ ซึ่งสาเหตุหลักที่หัวหน้าแกนนำทั้งหมดต้องออกมาแสดงถึงเจตนารมณ์เช่นนี้เป็นเพราะมีกลุ่มบุคคลที่ใช้ชื่อว่าองค์การพิทักษ์สยามซึ่งมีพลเอกบุญเลิศแก้วประสิทธิ์เป็นประธานได้นัดชุมนุมเพื่อโค่นล้มรัฐบาลชุดนางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตร กลุ่มบุคคลดังกล่าวได้มีแนวคิดการปฏิบัติที่เป็นภัยต่อสังคม ฉะนั้นกลุ่มสอส.จึงออกมาประกาศจุดยืนว่าขอสนับสนุนรัฐบาลโดยการนำของนางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตรและทุกรัฐบาลที่มาจากการเลือกตั้งตามระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข จตุพลสว่างพักข่าวดีทีวีนิว รายงาน